สวัสดีครับ สวัสดีนะครับแฟนๆหวยนะครับ ช่องคนดวงเฮงนะครับสองพันหกทุกทุกท่านกันเลยนะครับเนาะอ่ะฮานอยวันนี้มาแล้วนะครับสำหรับในวันเสาร์เมื่อวานนี้ก็ไปเข้าในนอยรวมนะครับหนึ่ง สองเนาะเจาะให้นะครับเจาะให้ สี่ ห้าเนาะเสียดาย วี ไอ พี ไปออกข้างหน้านะครับให้ไปตัววิ่งนี่หนึ่งกับสี่นะครับใครนำไปรูดไปวิ่งนี่ก็นะครับมาสองนอยเนาะนะครับสลับในที่ในนอยรวมนะอันนั้นแหละนะครับเนาะอ่ะส่วนในที่ในนอยแยกนี่ก็นะครับปกติเข้าแค่เด่นสี่นะครับสลับนอยกันออกเนาะอ่ะวันนี้ก็มาดูแนวทางแล้วกันนะครับก็ขอให้โชคดีแตกสามนอยเลยแล้วกันพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้วันหวยไทยออกเนาะหวยไทยออกไม่ได้ลงคลิปให้เด้อนะครับเนาะวันไหนที่หวยไทยออกนะครับอ่ะวันนี้ก็ขอให้ถูกโชคดีกันอีกแล้วกันนะครับแนวทางแรกนะครับฮานอยพิเศษวันนี้จะให้ไปที่เด่นสี่กับเด่นห้านะครับจับคู่ก็จะเป็นในที่ในสี่ ห้า สี่ หก สี่ เจ็ด สี่ แปด สี่ เก้านะครับแล้วก็จะเป็นในที่สี่ ศูนย์นะครับใครชอบเด่นสี่ก็ซื้อไว้ติดไว้แค่ในหกชุดนี้ก็ได้นะครับหรือถ้าไหนที่ชอบในที่ในเด่นห้านี่ก็จะเป็นในที่ในห้า ห้า ห้า หก ห้า เจ็ด ห้า แปด ห้า เก้านะครับแล้วก็จะเป็นในที่ในห้า ศูนย์นะครับสลับในที่ในเด่นสี่เด่นห้าเนาะอ่ะส่วนในสามตัวนะครับก็จะเป็นนะครับในที่ในสาม สาม สี่ ห้านะครับแปด สี่ แปด เนาะแล้วก็จะเป็นในที่ในศูนย์ ห้า ห้านะครับสามตัวสามชุดแล้วก็ขอให้โชคดีนะครับสามตัวแตกเลยเลยกันนะครับใครที่ไม่เคยถูกเลยไม่เคยโชคดีเลยก็ขอให้ถูกขอให้โชคดีกันในวันนี้แล้วกันนะครับเนาะอ่ะก็เฮงๆปังๆกันนะครับเนาะนั่นแหละนะครับต่อไปนะครับก็จะเป็นนะครับในที่ในฮานอยปกติ ปกติให้ไปสี่แล้วก็เบิ้ลเนาะ ก็เมื่อวานนี้ผมเน้นๆให้สี่เนาะใครนำไปรูดก็ยินดีด้วยนะครับเนาะอ่ะขอให้โชคดีเฮงๆปังๆแต่กันอีกแล้วกันนะครับหรือจะเลขเบิ้ลเนาะอ่านะครับเผื่อมันจะไม่มาสี่วันนี้ถ้าเลขเบิ้ลก็จะเป็นที่ในเจ็ด เจ็ดที่ชอบนะครับสอง สอง อ่ะสี่ก็อาจจะออกเลขเดิมสี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ สาม นะครับแล้วก็สี่ สี่เนาะถ้าใครชอบในชุดนี้ก็ซื้อไว้ติดไว้หกชุดที่ก็ได้นะครับก็ขอให้โชคดีถูกกันแตกกันในตัวเจาะและขอให้เด้งบนล่างเลยนะครับอีกชุดหนึ่งเป็นสี่ ห้า สี่ หก สี่ เจ็ด สี่ เก้า สาม สามนะครับแล้วก็จะเป็นในที่ในแปด แปด นะครับสลับไปที่ในเด่นนะครับสี่นะแล้วก็ในเลขเบิ้ล สามตัวก็ลองติดไว้นะครับเผื่อโชคดีวันนี้ก็จะเป็นในที่ในแปด สี่ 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 เจ็ดนะครับแล้วก็เก้า สี่ เก้าเนาะ สามตัวสามชุดติดไว้น้อยๆพอได้ลุ้นแล้วกันนะครับเผื่อโชคดีเผื่อถูกวันนี้นะฮะต่อไปเป็น วี ไอ พี วี ไอ พี เมื่อวานนี้นะครับก็สี่ ห้าเนาะเสียดายเป็นไปออกข้างหน้านะครับให้ไปสาม ศูนย์ออกมาศูนย์ สองนะฮะเนาะอ่ะก็ใกล้เคียงวันนี้ก็ขอให้เข้าตรงๆเลยแล้วกันนะครับห้ากับหกจับคู่เป็นห้า แปด ห้า เก้า ห้า หนึ่ง ห้า สอง ห้า สาม นะครับแล้วก็จะเป็นในที่ห้า เจ็ดนะฮะสำหรับในที่ในเด่นห้าเนาะก็ขอให้นะครับมีห้าขอให้ห้ามาแล้วกันหรือถ้าห้าไม่มานี่ก็ขอให้เป็นในที่ในหก นะครับก็จะเป็นในที่ในหก เจ็ด หก แปด หก เก้า หก หนึ่ง หก สองแล้วก็จะเป็นในที่ในหก สามนะครับ ก็ขอให้ห้ามานะครับขอให้หกมีด้วยกันเนาะขอให้โชคดีนะถูกเต็มเต็มออกเต็มเต็มเลยแล้วกัน นะครับสามตัวเป็นเจ็ด ห้า แปด สอง ห้า หนึ่งแล้วก็หนึ่ง หก หนึ่งเนาะ สามตัวสามชุดนะครับก็ลองติดไว้น้อยๆเนาะพอได้ลุ้นแล้วกันนะครับสำหรับในที่ในนะครับงวดของในวันนี้เนาะสำหรับในที่ฮานอยขอให้แตกสามนอยเลยแล้วกันนะครับเนาะอ่ะขอให้นอยรวมเข้าอีกแล้วกันนะครับแล้วก็ต้องขอบคุณสำหรับในการติดตามเลยนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ